เมื่อกี้ทุกอย่างสูงหมดเลย
สูงสูงเออของหนูก็สูงอะ
เป็นคน
เดี๋ยวเลยไปปรับ
เป็นคนชอบเล่นสเปคต่ำ
ปรับแบบปกติ อ๋ออันนี้มันต้องมีคีย์การ์ดนี่นะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอุ๊ยเสียง
ใช่ใช่ใช่ มีคนมีคนละเพราะมันจะมีคนเกิดข้างหลังตรงนู้นถ้าจำไม่ผิด
ตรงนี้ขึ้นยังไงวะ
โอ้ย อะไรยิงอะไรยิง
อันนู้นคุณนี้คุณนี้ดี
Let's go here.
หนูไม่เห็น
โอ้ย
Find them.
ข้างหลัง
ถอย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  วิ่งวิ่งวิ่ง
<laughs> กูไม่ชิน ไปไหนละ เดี๋ยวหนูขึ้นไปเองหนูขึ้นไปเลย
ใจเย็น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 
มันยิงได้ไม่เยอะด้วย
Reload
ร่วง
Watching.
คนนี้มีสองคนระวัง
This way.
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
Reloading.
ลบ ปาระเบิด
ก่อแตกก่อแตกก่อแตกแล้ว
ร่วงเรียบร้อย
โอเคเก็บหมด เอากระเอากระสุนกูคืนมา
อะ ยาไม่ได้ยิน ได้ยินเสียงทางนั้นนะนั่นนะบอท
เรียบร้อย
ไหนไหน โอ้นี่ปักยา ให้ มานี่
ห้องห้องโถงยังไม่เจออะไร เฮ้ยตกใจ
ไอ้บอทเหรอ
บอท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 
<laughs> จะตกใจ นี่ไงภารกิจ
เอ้ย โอ้ยเกือบไปแล้ว
ฮะ เอาบอสเออไม่ใช่นี่หว่าลูกน้อง
ลองลอง
ตกใจหมด
ทันใช่ไหม
Reloading.
ระวังนะโดนระเบิดเองได้ด้วยนะ
อ่ะยี่สิบวิ ถอยออกมา
ยี่สิบ
ระวัง
บอสเหรอ
เอ้า
บางทีได้ยินนะตึกตึกตึก
อ๋อบอสลอมบอสลอมบอส
ว้าว
เอ้า
ดีเนาะ
วิ่งมา จังๆเลย
ดี ก็แต่ หนูก็จะดูว่าเออมันจะมีบอทมาอีกไหมเฮียเดินมาพุ่ม
Excellent, operator.
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บ
นี่มีอะไรบ้างเอ่ย พันท้ายปืนอุ้ยอะไรปืนเอาไปขาย
อุ้ย เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บ
เอ้ย เกิดอะไร
ร่วง
กี่คนกี่คน ผมอ้อมเลยผมผมอ้อมเลยผมผมอ้อมเลยผมอ้อมเลยผมอ้อม
สอง อยู่ตรงนี้เลย
No secrets
อ้าวแล้วทำไมมันให้กด M กดทำไมหรอมันให้กด M ทำไมอ่ะ
กด M มันดู
เอ้า
map ครับ ล้มหนึ่ง
เอ้า
ล้มสองเจ็บร้อยเก็บหมด
อยู่ๆมันก็มาอะไรนี่ กูได้ยินเสียงตึงๆมีไหมคะ
เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด เก็บหมดแล้วครับเก็บหมดแล้วตายเรียบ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 
เพื่อนจะไปข้างบนเดี๋ยวเราแต่ทางไหนเขาอยู่ทางไหนคะ
อยู่ข้างอยู่อยู่ข้างหน้าโกดัง ล้มหนึ่งเลยเก็บก่อนเลยตัวฟรีตัวฟรี
โอเค มีมีลูน่าด้วยนะหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวหนูอ้อมด้านขวาเอง
เหมือนจะมีวูฟด้วย อุ้ยอือหือโดนข้างในข้างหน้า ป้อมยามป้อมยาม รีโหลด
Let's go there.
ตกใจเลยเมื่อกี้
มีคนวิ่งนะตรงนี้
เดี๋ยวผมต้องพันแผล
นี่ ได้ยินเสียงคนด้านขวาอยู่อะไม่แน่ใจ
ไล่ไล่ไล่ตัวนี้มันมันใคร มันต้องมีมันต้องมีตี้ตี้มากกว่านี้หรือเปล่าเนี่ย บนบนนี้หรือเปล่าเนี่ย มันโดดลงไปหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงนี่ไงหมดอือหือ
ใช่หนูได้ยินเสียงนั้นแหละ
นี่ไงลูน่าตอนนี้ลูน่านี่ลูน่า
แต่จริงๆเรา เขาขนาดคนจีนเขายังไม่ไปอย่างที่หนู mark เลยเขาคงต้องรู้ว่ามีอะไรเกิดแน่
เฮ้ยบอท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 
เริ่มทำภารกิจเสริม ทำภารกิจเสริมเหรอ
เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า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  จ้า
อ่ะนะ อันนี้ตัวเปล่ามาเลยอ่ะ
เจออันนี้อันนี้โลนี่โลนี่โล
อ๋อตกใจ
บอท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 
ผมทำมัฟฟินได้วะ
สวยเลยเฮีย
จะลองทำไหมอะอยากลอง
ข้างหลัง
ทำเส้นก๋วยเตี๋ยว
ตรงไหนตรงไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ยออกไปดิ
อุ้ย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 โอ้โหโอ้โห
หมวกแตกหมวกแตกแล้ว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 โอเค
ก็ที่ อ๋อลูกซองเอามา อุ้ย ไปยิง
บอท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 
ริวคืออันนี้คือริวขนไปแล้วใช่ปะ ไม้อะถูกปะ
ผลไม้ไปแล้ว
สกรีนไม่ต้องก็ได้
ผลไปแล้ว
อ่า
สกรีนไว้ก่อน
โอ้โหจานแก้วกูมาทำไมเนี่ย
พอมีอยู่
อาจารย์ตาไก่มาให้กูดีกว่า
อ๋อ
เราก็ลองไปสร้าง
อยากได้เหมือนกันนะแต่ช่างมันก่อน
อู้ทองคำ อู้
ฮะ เฮ้ยยิงคุณทีเลยดีกว่านะ
เฮ้ยอย่า
นี่ไง
อ้าว
มีอันหนึ่งสุกแล้วอ๋อไอ้ข้าวนี่มันไวกว่าเพื่อน เฮ้ยไม่เป็นไร
ใครเดินอยู่แถวนี้
เปิดเซฟมาเป็น อุ้ย มีดไปละ
คุณทีไม่มาช่วยหนูเลยอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ขอโอ้โห ไอ้เจ๊ก มึงชี้ไป
ตึ้ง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 หนูก็ระแวงอุ๊ยแต่ตรงนี้มันกว้างจริงว่ะ
โอ้กูวิ่งมาสองรอบแล้วกูลืมเอาเลื่อยมาสองรอบเลย
บอท
มันเฉียดบนหัว
ไอ้บอทเวท
<chuckles> ไหนกันนะอยู่ตรงไหนกันนะ
โอ้ย
<laughs> หาทางออกไม่เจอ
โอ้ย
เอ๊
ผมโดนผมโดนบอทเกียนผมโดนบอทเกียน
มันกำลังหาทางออกอยู่ ตรงไหนกันนะ <chuckles>
ไม้ด้านนอกเราไปขนมาเอามาหมดยังอะริวไอ้พวกไม้ด้านนอกอะ
ขอบคุณสำหรับใจส้มนะ
ยังยังผมไม่ได้ขนจากด้านนอกผมขนไอ้ด้านในรั้วก่อน